นั่นนะบ่เอิ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นภูเก่า
ที่ว่าเลิงๆหั่นแหละแม่นมันแซงเนาะ นี่ นำเสนอวิถีชีวิต มื้อนี้ออกมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติ อยู่พี้แหละ
นี่
นาน
สาวผู้ไท
สาวผู้ไทเนาะ
สาวผู้ไทนี่พออีกแล้ว พอแต่นอเดียวสาวผู้ไทค่ะ
<laughs> เพิ่นพ้อหน่อเดียวอีกแล้ว
มีพ่ อคู่จักเธอ
เพิ่นยังไม่ทันได้พ้อคู่นะทุกคน เพิ่นก็เลยว่า เออ เอาผู้เดียวไปก่อน
ผู้เดียวแล้วสบายชิวๆแต่ว่าบ่มีตากล้องถือให้ละติ
<laughs> นี่ แคมน้ำได้นี่เนาะ
แม่น
แคมน้ำเลย
แถมหัวตะลุง
แคมห้วยตะลุง
เขาเจ้าใช้อันน้ำหัวตะลุงทำนาแรงนะปังว้าวตุ๊
ถ้าว่า คันอยู่อัน
ทุกคน พอคู่พอขิงแล้ววันนี้พ่อลูกน้ำ
เบิ่งแน่ทั้งคู่ทั้งคิงเพิ่นว่า
<laughs> บัดพ่อกับพ่อ
จนว่าอันเต็มหมดเลย พี่
สมบูรณ์คัก
อยู่เถิงอยู่เพิ่มมีหมด
เออผู้
อันนี้ฮะแม่นว่าซุ่มอีหลีอันนี้ฮะแคมน้ำอีหลี
ติดดำน้ำซุ่มแมงน้อยก็ไม่เอา แกะง่าแมงน้อยค่ะ
คันแบบน้อยๆซ้ำนี่ฮะแกะ เพื่อเอาไปแกะนี่ก็มุ่นหมดแล้วทุกคนเนาะ เอาสิฮะ เอาแต่ตัวเยอะๆเนาะ พอดีแกะ
โตประมาณซ้ำปูมือ ซ้ำไม่ทู
ซ้ำไม่ทั่วพอดี คันว่าน้อยกว่าหั่นแล้วแบบแกะก็มุ่นเนาะ
แม่น
มันสิติดกาบมัน
มุดส้มก็มีนะ
อัน คือแบบว่าหาวโฮแม่นเพิ่นนี่เด้ซะ
ได้
เขามีห้ามบ่ หรือว่าต้องห้ามนาเพิ่นนามัน
บ่มีห้าม บ่ห้าม
โอ้
ตัดเอาได้เลย ถ้าว่า
มีพี่น้องเนาะ
เขาเพียงแต่ว่าเขาดุอะนะ เขาบ่ได้ห้ามแถวนี้นะ
แบบคืออันบ่อนอื่นนี่เพิ่นสิอนุรักษ์ไว้เนาะ นาเพิ่นนามันแบบนี้นะทุกคน
แม่น อยู่แถวทางนาสาวผู้ไทยค่ะ เขาบ่ได้ห้ามเด้
โอ้ แบบเพิ่นเลยเยอะมาหาหน่อไม้ก็ได้แม่นบ่
แม่นแบบเฮ็ดหยังก็ได้
มา
เขาเพียงแต่ว่าดุ
แบบการหาอยู่หากินนี่เพิ่นบ่ได้หวงห้ามกันแถวนี้ฮะ
หากิน ได้ เขาบ่ได้ห่วงห้ามเด้
มีแต่ว่าเรา
คือมันแสงนะลายอีหลีเห็นบ่นะคือมันแสงนี่
ถ้าขุดนี่แม่นอยู่ลุ่มพุ้นบ่นี่
แม่นมุ่นป้าเลย เขาเจ้าสิพากันทางเอาเบิดเลย นี่แม่นเบิดเลยนี่
นี่คือมันแซงเต็มอยู่นะ
เป็น
แคมน้ำเนาะ มันคือสิเป๊ะคักเนาะ
เป๊ะขุดหญ้าได้ดินอันนี้
บ่ ดินเหนียวๆ
ติดเกิบติดมือแซมรถไถเขาเจ้าสูบน้ำใส่นะ
ເຮົາໄປນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ຫ້າມຫ້ວຍໄປອີກแม่นบ่ เพื่อสิฮอดนาเขา
อันนี้คือทางงัวทางควายเลย
อ๋อ
เด้นี่ห้วยนี่
อันลงไปนี่ก็เป็นน้ำห้วยทุกคน
เป็นน้ำห้วยเด้ อันนี้มันมีแต่ก๊กน้ำซื่อๆ ก๊กน้ำบังซื่อ
เว้าแล้วนี่น้ำขี้แกว
เป็นแนวนี้ได้ห้วย
เออ
ยาวไป
น้ำขี้แกวนี่ก็เอาหลาย
หลาย
ตัวนี้ถือว่าเฮ็ดเพื่อไม่ได้เนาะ น้ำขี้แกวเนาะ มีแต่ว่าตัดแล้วก็ทำลาย
มีแต่อันน้ำขี้แกวนะมาปักเขา ปักตีนปักมือ
มันนี่มีผลประโยชน์ซ้ำ
มีแต่โทษ
มีแต่โทษเนาะ ป๊าดโธ่
นี่ห้วยมันมาแบบนี้เลย
สายน้ำ
สายน้ำลำธาร
เบิ่งแหน่แหนงมันออกมานะทุกคน เต็มมันนี่ น้อยๆ น้อยๆ นี่เห็นบ่ แคมน้ำแคมห้วย
เดี๋ยวสิสอดส่องมันก่อน
เบิ่งแน่น้ำนี่ทุกคน เป็นตาเย็นขนาดเนาะ เพราะว่าอันน้ำมันอยู่ตามฮ่ม คือเฮามาพักแบบนี้มันก็เย็นเนาะ
ได้เห็นแต่บ่อนเขาเจ้าอันดังไฟปิ้งปูปิ้งปลา
แล้วเขามาเสิร์ฟหมองเสิร์ฟเบ็ดบัดนี้เนาะ
มา มาล้างมือ มาล้างมือ
ດຽວສາວຜູ້ໄທເພິ່ນຊິລ້າງມືເດີບັດນີ້ເດີ.
ตก อันนี้เพิ่นสิคักแล้วเนาะ ได้หอยสลีนะ จับอันหอยบักใหญ่นะ หอยก็มีหลายๆ กุ้งหอย ปูปลา
อุดมสมบูรณ์ ขนาดว่าคนมาอยู่แบบนี้ ปลายังปะเป๊ะปะเป๊ะอยู่เนาะ คือนี่
แม่น ปลาบ่อนค่ะ ได้อันโลงหนู กระแตบหนู ใส่หมอง
เสือเบ็ดเสือหมองนี่ได้ มีแต่ว่าเฮาฮู้วิธีหานะทุกคน
แม่น ถ้าว่าฮู้วิธีหา ดุแล้วก็ดุมัน เบิดเลย
มีแต่กกเปื่อยน้อย
ทิ่มเบิด
ว่าแล้วก็คือเฮาสิหาฮ่มเยอะๆ นี่มีค่อยมี อันนี้ฮะ
แม่น มีแต่ฮ่มน้ำ
กุดแคนได้ไปทางเด้อบัดนี้
กุดแคนบ่ แม่นน่ะ บ่อนป่าหลายๆ นี่ ย่างไปนี่ก็แม่น
โอ้
ใกล้กันกับกุดแคนเด้อทุกคน
กุดแคนนี่แม่นว่าเป็นข้างของอันฝั่งของตาแลวได้นี่เนาะ ข้ามไปหั่นน่ะ ว่าอันนาแถวบ้านตาแลวกับแถวกุดแคนนี่ก็มีทุกคน
กุดแคนก็มี บ้านนาบ้านค้อก็มี
แม่น มันสิต่อๆ กันมาเลย
ก็บ้านกระดาน
ลงไปพุ้นก็เป็นกระดานเป็นอันนั้นไปเลย
เป็นระนาด ต่อกันนะคะ ยังลัดเสนี่ค่ะ
ว่าแล้วก็เสคันนะทุกคน เสก็คือเสอัน
เสคันขาว
เสอันเก้งเกาะบ่ เสจำพรเนาะ
เสจำพร เสสะหวันนะเขต
โอ้ มันสิคันบ่นี่
ได้เห็นนี่นะคะ
พุ้นได้หนาเพิ่นพุ้นไกลๆ คือกับกกซำซาพุ้นแหละ เราก็ต้องได้ย่างลงไปอีก การหาอยู่หากินมื้อนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะ อันน่ะ หน่อไม้ได้ หลายเติบ ได้หม้อแกงหนึ่ง
โดนได้หาเต็มอยู่นะกลางนา
โอ้ ย ผักกระโดนน้อย
นี่ เป็นหน่อใหญ่แท้นี่
เอ้า ตัวนี้คือไม่มีเพื่อเลยมาเอาเลยเนาะ
แม่นอยู่เป็นแปลนเลยนี่บรรยากาศอยู่แถวคันนาเลย
หันหนาไม่มีเพื่อเลยมาเห็นซะแล้วเนี่ย
แม่น
สองอันสองอัน
แต่สาวไทยเริ่มมาเห็น
นี่
สองอันเนาะ
นี่
เห็นคู่แล้ว
เห็นคู่แล้วนะทุกคน
เห็นคู่แล้วได้ทุกคน
ไปเบิ่งอีกก่อนั่นว่าสิพ้ออีกบ่
มาลุ้นกันอีกว่าก่อนอีกมีบ่เนาะ
ลุ้นไปเรื่อยๆนะ <laughs> ย่างไปนำกันลุ้นไปนำกันเนี่ย
ย่างไปนำกันลุ้นไปนำกันเมื่อยไปนำกัน
<laughs> เมื่อยไปนำกันเลย ว่าอัน สิพ้อ หน่อไม้บ่ เพราะว่าหาหน่อไม้ก็ต้องเสี่ยงโด่งอีกได้เนาะ
แม่น
คันว่า
เสี่ยงโด่ง
โด่งไม่ดีก็ไม่ได้อีก
ถ้าโด่งดีก็เข้าไปกอไลกอได้ก็ได้ได้ บางเทื่อโด่งดีฮะ ไปส่องกอก็พอแกง
เอ้า มาเสี่ยงมึงดูก่อนนี่ มันสิได้อยู่บ่ <laughs> ก็คือมา มันมีจิลี่แท้
จิลี่ มีเห็นก่อนนี่นะ มีได้ บางเทื่อได้มาเท่าไหร่ มาต้มกิน
มานี่พัดมาพ้อกับอัน
นี่
คือหมากสะไล หมากสะไลน้อยนี่ติ อันนี้ครับ เบิ่งเคอมันนี่คือมีแม่นว่าหมากสะไลน้อยเนาะ เคอมันเยอะแฮง
แบบว่างามนะ ดินอุดมสมบูรณ์
ป๊าโธ่ มาบักใหญ่
<laughs>
สุกแล้วอันนี้ฮะ
หมากใหญ่เลย
กี่หนึ่งหั่นน่ะ ปืดหา จึงเห็น จึงพ้อ
หาได้ ถ้าบ่ปืดหา อ๋อ นี่
พ้ออยู่บ่
ใหญ่ สาวผู้ไทยพ้อแล้วนี่
โอ้ย
สองหน่วย
ตัวนี้อาจจะว่าอันสุกแล้ว
สองสามหน่วย
มีผักขม ผักอันนี้ก็มีเนาะ
ผักขม ผักไห่ไก่ มีเบิด เขาเจ้าเก็บไปขายกะหาเก็บอยู่แถวตามทุ่งนานี่แหละ ทุ่งนาแล้งนะปะ เดี๋ยวนี้นะแนวกินนะเป็นสินค้าเบิดทุกคนเอ้ย เป็นเงินเบิด ถ้าว่าเฮา
หาซื้อ แม่นหาขายเนาะ
แม่นหาขาย
นี่
หาเก็บของธรรมชาติขายว่าละกะ
เบิ่งแน่
แถวบ้าน
อยู่กระลุม โอ้ ตัวนี้เน่าแล้วเมียว
นี่เอากะย่ามันอันสุก กินบ่แซ่บได้สุกนะ
ตัวมันแซ่บนี่ เห็นบ่นี่ บักใหญ่ทุกคน
นี่นี่นี่ สาวผู้ไทยกะตาเลอแล้ว
วันมันแดดเด้
เมาแดดแล้ว <laughs> สาวผู้ไทยเมาแดดว่าซั่น ต้องได้ปีนหาและปีนไป คือของแกงละได้ ได้แนวละนิดละหน่อย
ทั้งหน่อไม้ ทั้งอันมันแซง ผสมใส่กันนะ
สี่ห้าอย่าง เต็มหม้อเองเนาะ
ยอดมันนี่อันกินกับซุปหน่อไม้เนาะ
แม่น
คักอยู่ได้ทุกคน
อ่อมเสือเอ็น
อ่อมเสือเอ็นนี่เพิ่นว่า คันยาม
อำล่ำเลย
เบิ่ง นับตั้งแต่เดือน 11 บ่มันออกนี่
อันนี้นี่
ผักสะไลนี่
แม่น
คันเพิ่น
เดือน 11 จนพุ้น จนฮอดยามเดือน
เกี่ยวข้าวบ่
6 เดือน 7 ผู้ใด
โอ้ย ทุกคน เพิ่นเริ่มมีเอ็นในหีบมาโลดนี่ฮะ คันไม่มีผักสะไลแล้วมาเอาอยู่นี่ ปลอดสารพิษพร้อม กินเพื่อสุขภาพพร้อม
ธรรมชาติ
นะ โอ้ย นี่ดิ น้อยๆ หนึ่ง
ถ้าผู้ใดเห็น หมอแดดแล้ว
ไป
ตอนนี้ก็คือสิเต็มกระคู่กระทั่งแล้ว
หลายแนวเนาะ
หลายแนว อันโฮมกันปนกัน
ไป เดี๋ยวเป็นอะไรก็เฮาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางเถียงนาเด้อทุกคนเด้ ว่าอันแม่ของสาวผู้ไทเพิ่นสิมาฮอดบ่ หรือว่านั่นเด้อเนาะ แล้วเฮาสิเฮ็ดไปเลยอีก ก็ไปถ้าติดตามรับชมเบิ่งใน EP ต่อไป หรือว่าคลิปต่อไป ขอบเจอที่ว่ารับชมเบิ่งเด้อ